ทอล์ก-กะ-เทย Tonight สัปดาห์นี้พบกับ
แม่เจินเจิน บุญสูงเนิน หนูอยากรู้ว่ากระเทยมอชอสมัยแบบสามสิบปีที่แล้วเป็นยังไงอ่ะ
อา อืม คือตัวคุณแม่เองเนี่ยคือเป็นหัวโปกเต็มตัวเลย ก็คือไม่มีอะไรทั้งนั้น เราก็เริ่มเห็น เออ
อุ้ยคนนั้น
เขียนคิ้วอย่างนี้นะ เออ ทาลิป ลิปมันก็ต้องอย่างนี้นะอะไร
อ่าอ่า
แต่แป้งเนี่ยไม่มีใช้แป้งตางู
เราจะมาปะทะกันในเกมที่ชื่อว่า Uno Voice of GMMTV กด of Talk กระเทย อ้าว อูโน่
ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งทาง GMM 25